สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็เรายังอยู่เกี่ยวกับการทักทายนะคะคุณผู้ชม อ่าก็จะมาดูว่าการที่เราจะถามนะคะ อ่าคู่สนทนาของเราเนี่ยนะคะว่า คุณเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะอ่าป้าเนียน
ค่ะ
ก็จะมีอ่าคำพูดอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีก็พูดได้หลาย ๆ แบบนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ลองป้าเนียนลองลองพูดดูค่ะ
ค่ะ อ่า อย่างประโยค คำถาม ทักทายง่ายๆทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า อ่า คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมนะคะ อ่า ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ How are you นะคะ How are you
How are you นะคะแปลว่า
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมค่ะ
คุณสบายดีไหมนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเราจะตอบล่ะค่ะ
เราก็ตอบว่า โดยปกติส่วนใหญ่นะคะ ที่ทุกที่หลายๆคนได้เคยได้ยินกันมานะคะ ก็คือว่าอ่า I am fine thank you and you อย่างนี้นะคะ I am fine thank you and you นะคะ ฉันสบายดี ขอบคุณมาก แล้วคุณล่ะนะเป็นไงบ้างนะคะ แต่ว่าประโยคนี้นะเป็นประโยคที่อ่า ไม่ค่อยคนเขาไม่ค่อยไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะคะเพราะมันค่อนข้างจะยาวๆไปนิดนึง
ก็มันเป็น เป็นภาษาทางการเป็นแบบเหมือนในหนังสืออะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะ อ่าใช่
การทักทายจริงเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้ยาวๆแบบนี้แล้วค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เขาจะพูดสั้นๆง่ายๆนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ I am good นะคะ I am good ฉันสบายดีนะคะ หรือว่า I am great นะคะฉันโอ้ฉันรู้สึกดีมากเลยวันนี้ก็สบายดีค่ะรู้สึกเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ่าสดชื่นนะ ดีเยี่ยมดีเยี่ยมเลย great แปลว่าดีเยี่ยมนะคะ
ค่ะ I am fine นะคะก็ง่ายๆค่ะ
ดีดีก็สบายดี
I'm good I'm fine I'm great นะคะเนี่ยค่ะยกตัวอย่างง่าย
ค่ะ ก็คือสรุปก็สรุปก็คือว่าสบายดีนะคะคุณผู้ชมการตอบนะส่วนใหญ่โดยมารยาทเราก็ต้องบอกว่าสบายดีนะคะเป็นไข้นิดหน่อยก็ต้องบอกว่าสบายดีอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ๆสบายดีค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ทีนี้ก็นอกจาก how are you แล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะอ่ามันจะมีอะไรอีกนะป้าเนียน
มันก็ม
ถามได้หลายแบบนะคะ
ี ค่ะใช่ค่ะ อย่างเช่นว่าอ่า how how are you doing นะคะ
How are you doing นะคะ
How are you doing ก็ หมายถึงว่าก็ถามถามอ่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมความหมายเดียวกันนะคะคือถามความถามนี่คือความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่าใช้อ่าประโยคที่แตกต่างแค่นั้นเองนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกนะคะอะไรนะ
ค่ะ นอกนั้นก็จะมีอ่าที่ พวกวัยรุ่นอะไรเงี้ยชอบใช้กันใช่ไหมที่เราได้ยินกันนะคะอย่างเช่นว่า What's up เนี่ยฮะ What's up นะคะ
What's up สั้นอ่ะถ้า อ่าลองช้าๆ What's up มาจากคำว่าอะไรนะคะ
จริงๆแล้วมาจากคำ what is up นะคะ
What is up
is ค่ะ
What is up
what is up แต่ว่าเวลาเขาพูดพูดเร็วๆใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น
แล้ว
what's up นะคะ
What's up
ค่ะ
What's up
what's up นะคะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าบางคนอ่า อาจจะพูดว่า What's up man อย่างเงี้ยฮะ
What's up man แปลว่าอะไรนะ
แปลว่าเป็นไงพวกเงี้ยฮะคือคนซี้กันหรือว่า
อ๋อ อ่า
สนิทสนิทซี้กันเราจะไปพูดกับกับพร่ำเพรื่อไม่ได้นะคะเราต้องอันนี้ต้องคือกรณีคนซี้กันจริงๆนะคะ
อ่า อ๋อค่ะ ก็คือเป็นภาษาแบบกันเองว่างั้นเถอะนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเป็นไงเพื่อนเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะ
อ่า อ่า สบายดีเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นภาษาอ่าอาจจะออกเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ What's up What's up
What's up What's up
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คำตอบก็คืออันเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
I'm good
ค่ะ
I'm fine
ค่ะ
I'm great แปลว่าก็สบายดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็อ่าเกี่ยวกับเรื่องคำทักทายนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ขอฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ อาจจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็จะเป็นพระคุณนะคะป้าดาวก็จะพยายามสรรหาอ่าภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ
กดไลค์กดแชร์กันนะคะ ค่ะ ค่ะ ง่ายๆชิวๆค่ะ
มานำเสนออีกค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บาย